มาเด้อพี่น้อง เมนูง่ายๆ
อืม เมนูกลางเดือน ป๊าดน้ำลายแตก อืม อืมบอกพริกตัวนี้ สับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราพามากินอะไรคะ
เมนูปลากระป๋อง
เมนูสิ้นเดือน <laughs>
กลางเดือนค่ะ
ใช่ไป วันนี้เราก็มาสามกระป๋องนะคะ อัน
จุกๆเลยบอก
อันนี้เรามากินตามกระแส TikTok เห็นเขากินแบบ
ก็แซ่บ
เยอะมาก เราก็เห็นหลายช่องเขากินเนาะเราก็เลยเฮ้ยไม่ได้แล้ว ช่องเราก็ต้องกินแล้วแหละ
ใช่ไหม ได้ไผตัวใดมา
ไปเทเลยค่ะ
ชั่ว
ฮึบฮึบฮึบอืม
อืม อืม
หอม
อืม
อืม อันนี้คือแน่นแถวะอุ้ย
อืม อันนี้สี่โตเนาะ
อาด
ป๊าดเถอะ บ่ได้รางวัลบอกว่าสี่โตน
เอาอีกอันนึง เทเครื่องเคียงเอ้ย เราจะปรุงไหมอะน้ำปงน้ำปลา ไม่ได้เอามาตี
บอมันโทษจะปรุงบ่
เอาบ่ปรุงก็บ่ปรุงตัว
ใส่ปลา
ก็อยากให้มันนัวละสู
ไปไปสิไปเอาให้
โอ้เนาะ คัด ผงนัวค่ะ จริงๆมันก็นัวอยู่แล้ว เราก็จะใส่ให้มันนัวกว่าเดิม
ชอบความนัว
พอละ
อืมนัวนัวไปโหลดนัวลึก
มา น้ำปลาช้อนหนึ่งบ่
ซ้ำนั่นก็ได้ค่ะ
มา พอละ อื
อืม
ม
ขอขอเพิ่มรสชาติได้ปะ
บีบ เอาได้ จะบอกว่าบีบมะนาว อืม
อืม
บีบมะนาวค่ะ
ครบรส
อันนี้ตอนเด็กๆก็ชอบกินดินี่ เมนูแบบ
อืมว่าบักนาวคือน้ำดีใช่ปะ
ง่ายๆ พอโตมาไม่กินนะ
พอตัวมาไม่กินเลือกกินค่ะ
<laughs> มีตังค์ซื้อกินแล้วไง ตอนเด็กไม่มีเงินซื้อข้าวกินไอ้ซื้อกับข้าว
อืม
ก็ต้องกิน มีอะไรก็ต้องกิน
แม่นบ่
เงี้ย
เฉพาะโตมาเลือกกิน
เธอว่าฉันเลือกกินเหรอ ฉันกินได้ทุกอย่างนะ
ไอ้ว่าบักนาวนะ
เอาลูกนึงเลยเนาะ ชอบเปรี้ยวๆ
อืม
เดี๋ยวเขาเขาสิว่าลีลาเท กูรอเบิ่งอยู
โอ่้ยของกินก็ต้องลีลาเป็นธรรมดาละของแซ่บเนาะ เอาของใสๆค่ะ
ตรงนี้นะคะ
ไปค่ะ อันนี้คือเขาแว่นเพชรหุงเองเลยค่ะมื้อนี้ นอนเรียงกันอวยสวยอยู่
นี่เขาเรียกอะไรนะ หนึ่งปีจะมีหนึ่งครั้ง
อันปรากฏการณ์
หาว่าฉัน กินหมดไหมคะ
ไปค่ะ จุกจุก
ตังตังเป็นอะไร
อะไรลูก
เธอมันร้อน เธอลูกเธอร้อนนั่นน่ะแอร์ไม่ถึงงานเปิดแอร์
ลงมาลูก
<laughs> มันร้อน
ไม่มันเล่นเหนื่อย
ก็มันร้อนไง
เออมันเหนื่อย
คือนึกว่าไปแล้ว
ไปจ้าพี่น้องแซ่บๆน้ำกันจ้าก่อนจะไปแซ่บๆน้ำกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้า
มื้อนี้ก็ผักอะมีแต่งามๆโอ้
วันนี้ได้อย่างแน่คะ อันนี้ผักกะงามบักแตงกะงามคนกะงาม
อืมชมกันเองแล้วตอนนี้นะ
เอาเคยซุปมาซุปเองตัว
มาเลยพี่น้อง เมนูง่ายๆ
อืม เมนูกลางเดือน ปาดน้ำลายแตก อืม อืมบอกผิดตัวจริง สับ อืม อืม สับ สับบ่ สับบ่เธอเอา
อันเนี้ยแพง
อืม เป็นตะหอไปค่ะแซ่บ
หืม ยังก่อน
ห่อไปสะ อืม อ่า แซ่บอยู่เหรอแซ่บดี เอาที่นี่เอายังมาแหลกบ่ยอม อืม อ่ะพี่น้องเนี่ยกินแรงนะท่าผุน
เมื่อตอนเด็กอ่ะ เคยซื้อกระป๋องละสิบบาทเองเนาะเธอสิบบาทไหม
ว่าตอนเป็นเด็กเขาไม่กินแบบกระป๋อง
มา
ไม่รู้ ปลากระป๋องปลาทูไม่กิน
เลือกกิน
อืม
ไม่กินอะไร <laughs> กินไข่
กินไข่กินไส้กรอก เมื่อก่อนไส้กรอกคนละห้าบาท กินคนละขอกับน้อง อืม มะเขือก็หวานหวาน วันนี้ซื้อป่องเท่าไหร่คะ
ให้ทาย
สิบแปด
อืม
อืม ป่องละสิบบาทสมัยเขาเป็นเล็กหน่อย
เมนูปลากระป๋อง มันแบบเอาไปประยุกต์ใช้ได้เยอะมาก
เนาะ น้ำยาขนมจีนก็แซ่บ
อืม ใช่ ผัดกะเพราก็อร่อย
อืม
น้ำพริกก็อร่อย ยำก็อร่อย แล้วแต่เราจะไปประยุกต์
เหลือน้ำพริกเนาะท่านเอฟเฮ็ดให้ เอฟ ซี เบิ่ง น้ำซอสมันนัว
หืม
น้ำซอสมันนัว อืม เขาเอิ้นผักอิหยัง
คอสคอส
คอดคอด
เบบี้คอสป่ะ
อืม
อันละยี่สิบบาทไอ้คอส สี่สิบบาท
อืม
เขาขายเป็นกิโล
ฝากกินกับมันแพง
มันก็ขมเลย
ผักแพง
อืม
เข้าอีกบ่ค่ะ
รออะไรล่ะ ข้าวหมดหม้อ
เกือบเบิด บีบีมันเขา เขา อืม สามกระป๋อง จุกๆไปเลย
ตอนแรกเอาสี่เลยเด้
สี่ก็บ่เหลือ
สั่งใจอยู่
ของห้องนี่สูขอไปเลยด้วยเนาะ
หืม
ปลากระป๋องเราหมดแล้วด้วยเนาะ
อืม
ถ้าไปซื้อของเดือนนี้เขาต้องซื้อมาไว้ซะแล้ว แซ่บ
อืม มันกัดผักออก
จับพี่น้องมื้อนี้ข้าวกับ ปลากระป๋อง เมนูรสเด็ดแซ่บคือเก่าเติมข้าวสามรอบ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะจ๊ะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ตามมอง